วันนี้ใจลอย
โอ้ผมเยอะมาแล้วอะไรกันลูก
แบบหัวหน้าเลย ในจังหวะออฟบิทแล้วกันครับผมช่วงนี้เชิญจ้า ว่ายังไง ไม่ใจโต ร้อยโท ไปอยู่ที่ไหน จึงมาคนเดียวทำหน้าเหี่ยวร้องไห้ แต่แล้วใช่ไหมถ้าทำจะใหญ่เกินตัว ว่ายังไง ไม่ใจ กว่าหมดหนทางจึงรู้ดีชั่วอยากเป็นคุณนายจึงถอดกายมัวสัวซึ่งไม่ละทูลหัวจึงเหลือแต่ตัวกลับมา พี่ตัวใหญ่แต่ว่าใจพี่เล็กน้องตัวเล็กแต่สิทำใจใหญ่ ได้กับรอยโทคงหวังได้เป็นคุณนายแต่ต้องเสียใจเพราะเมียใหญ่ของเขามี ว่าอย่างไง ไม่ใจบุญจะทุ่มทุนไม่ดูให้ดีถึงต้องเสียใจร้องไห้จนทุกวันนี้แต่ยังโชคดีที่มีกำไรได้ลูกอีกคน ชะ ว่าอย่างไง ไม่ใจโต ร้อยโท ไปอยู่ที่ไหน จึงมาคนเดียวทำหน้าเหี่ยวร้องไห้ แล้วใช่ไหมถ้าทำจะใหญ่เกินตัว ว่าอย่างไง ไม่ใจกว่าหมดหนทางจึงรู้ดีชั่วอยากเป็นคุณนายจึงอดกายมัวสัวซึ่งไม่ละทูลหัวจึงเหลือแต่ตัวกลับมา พี่ตัวใหญ่แต่ว่าใจพี่เล็กน้องตัวเล็กแต่สิทำใจใหญ่ ได้กับรอยโทคงหวังได้เป็นคุณนายแล้วใช่ไหม ว่าอย่างไง ไม่ใจบุญ จะทุ่มทุนไม่ดูให้ดี จึงต้องเสียใจร้องไห้แต่ทุกวันนี้ ยังโชคดีที่มีกำไรได้ลูกอีกคน